สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมทั้ง4นอยเนาะงวดประจำวันที่ 10 สิงหาคม 2565 นะคะ ก่อนไปรับชมเรามาดูผลอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋ามาดูผลของวันที่ 10 กันก่อนนะคะ วันที่ 10 นะคะหน่วยเฉพาะกิจออก 7 1 4 14 ตารางมานะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตารางเนาะส่วน 14 แอดไม่มีนะคะ อันนี้ก็เข้าตารางนะคะ ส่วนล่าง 27 นะคะแอดมี 72 นะคะ มาในตัวชุดกันเนาะแล้วก็พิเศษ 016 0 มา 1 มา 6 มานะคะ ตารางแตก 3 ตัวเนาะพี่น้องจ๋า16 แอดก็มาเช่นกันเนาะส่วนล่าง 10 นะคะ 10 มาตัวที่แอดเน้นตารางเราก็มานะคะ ส่วนในนอยปกติเนาะ180 นะคะ 180 แอดก็หลุดไปเนาะในล่างนะคะล่าง 18 18 มาตัวที่แอดเน้นด้วยเนาะเข้าล่างนะคะ ส่วน VIP 976 นะคะ 76 แอดก็หลุดไปเนาะล่าง 83 เด่นที่ 3 มาเนาะ83 แอดไม่มีนะคะ หลุดไปเนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางทุกๆ แนวทางเนาะแล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มพนิดานะคะ สามารถแอดไลน์ตรงนี้นะคะ แอดไลน์ติดต่อสอบถามได้นะคะในกลุ่มก็จะมีแนวทางหุ้นให้ด้วยเนาะแนวทางในกลุ่มแอดก็จะให้ประมาณนี้นะคะ3ตัวแตกเนาะ3ตัวตรงๆเลยนะคะแอดก็จะจับคู่ให้แบบนี้นะคะ ให้3ตัวด้วยทั้งลาวเนาะลาวแอดก็จะจับให้แบบนี้นะคะ วันนี้ปังมากๆเลยนะคะ มาทั้ง4คู่3ตัวด้วยนะคะ สนใจทักทายได้เนาะไปกันต่อนะคะพี่น้องจ๋าไปกันต่อของวันที่ 10 เนาะวันที่ 10 นะคะ ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะทีนี้เรามาดูตารางตัวเด่นกันนะคะว่ามีตัวไหนกันบ้างเนาะ สำหรับตารางตัวเด่นนะคะตารางตัวเด่นแอดก็จะมี8 5 1 3 2 แล้วก็9เนาะ9หรือ6นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวเด่นตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ ก็จะมี2 1 2 3 2 7แล้วก็29เนาะ29หรือ26นะคะ9กับ6ตัวเดียวกัน ส่วนเด่นที่5นะคะแอดก็จะมี51 53 54 58นะคะทีนี้เรามาดู ในชุดกันเนาะ ในชุดกันนะคะ ตัวที่แอดจับคู่ให้ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะ ในชุดกันก็จะมี13 17 46 69นะคะ ส่วนในการเบิ้ลก็อย่าลืม33 99นะคะการเบิ้ล ทีนี้เรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะตัวที่แอดเน้นก็จะมี21 29หรือ26เนาะพี่น้องจ๋า ส่วน5นะคะก็คือ51 54ส่วนในชุดการแอดเน้นไปที่17 46หรือ49นะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะพี่น้องจ๋าเปรียบเทียบดูก่อนก็ได้เนาะ ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ